สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่กับผมนะครับอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ อยู่ที่ไหนครับ
บ้านอีสานเศรษฐกิจ
บ้านอีสานเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
บ้านอีสานเศรษฐกิจนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อำเภอน้ำขุน
อำเภอน้ำขุนนะครับผม วันนี้นะครับ เรามีทีเด็ดนะครับ เชื่อว่า หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า บุหรี่ที่เขาดูดกันครับ ต้นมันเป็นยังไง ครับ เชื่อว่า บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นต้นนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาดู ต้นยาสูบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เจ้าของต้นยาสูบครับ อันนี้คือเจ้าของต้นยาสูบนะครับ นี่ครับ อัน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 นี้ก็คือต้นอะไรครับ
มีต้นเดียวครับ
มีต้นเดียว
ต้น
มันเหลือแค่นี้ครับ
เหลือแค่นี้ คือทั้งหมู่บ้านนะครับ จะมีอยู่แค่ต้นเดียวนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับ อ่า อันนี้เรามาดูนะครับ ใบมันครับเนี่ยครับ
หยิกหยิก
ใครไม่เคยเห็นต้นนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ คือส่วนส่วนของใบนี่ครับ จะเอาไปตากนะครับ แล้วก็มาหั่นหั่นเป็นบุหรี่นะครับ
นี่ครับ
เมล็ดมัน
ส่วนนี้จะเป็นเมล็ดนะครับ
เมล็ด
ใครอยากได้ปลูก
ส่วนเมล็ดนี่
ติดต่อเลย
ส่วนเมล็ดนี่จะเอาไปเพาะปลูก
พ่อพันธุ์
เพาะพันธุ์ปลูกต่อได้นะครับ เนี่ยครับ
นี่ไงครับดอกมันครับ
มาดูฝั่งนี้ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ
มาดูฝั่งนี้ครับดูดูดู
หมุนหมุนมานี่นะครับ เนี่ยครับ ต้นสูงมากนะครับ ท่วมหัวเลยนะครับ
สามเมตร
สูงมากนะครับ มาอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ สูงมากครับ ส่วนที่เขาสูบกันจะเป็นส่วนนี้นะครับ
เขาจะไปซอย
ส่วนใบ
เอาเอาไปหั่นหั่นให้เป็นฝอยๆแล้วตากแดดแล้วก็
หั่นหั่น
ใช้สูบนะครับ คนโบราณเขาไม่ซื้อยาสูบนะครับ เขาจะทำแล้วก็สูบเองนะครับ
ตาก
เนี่ยครับ คนนี้นะครับยืนอยู่ข้างต้นบุหรี่นะครับ ยังไม่ได้สูบยังเมาเลยครับ ตอนนี้ยังเดินเซเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้สูบนะครับ ถ้าสูบไปนี่ ยิ่งกว่าเสียฉัดอีกนะครับ กลองกลอง ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ยอมออกกล้องครับไอ้นี่คือคนพื้นที่นะครับ
เออ
นี่ครับ
เออนี่
นะครับ
นี่ยังเซเลยอ่ะ
เด็กๆแถวนี้ก็จะรู้นะว่าต้นยาสูบคืออย่างนี้ วันนี้เราก็มาถ่ายให้ดูครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับว่าต้นยาสูบเป็นยังไง
ใช่นะครับ
เมล็ดมันเหนียว
นี่
ครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่คือต้นยาสูบครับ
นี่นะครับดู
นี่ครับส่วนใบนี่ใช้ได้แล้วครับ อันนี้เอาไปตากแล้วก็หั่น สูบได้ครับ
สองต้น
ดูดูนะครับดู
สามต้นสี่ต้น
เนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผ
จะเช็ดก่อนนะครับอย่างนี้
ม สำหรับคลิปนี้พามาชมแค่นี้ครับผม ต้นยาสูบครับผม จบครับ